มีอะไรเราก็ต้องมีนะคะให้มีทุกอย่างในสวนเราค่ะให้มีทุกอย่างค่ะกำลังงามนะคะ เดี๋ยวเป็นนี้ก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้มนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มแก่แล้วนะคะเป็นดอกเต็มได้ไม่ต้องวิ่งหาซื้อหาขอเขานะคะเขามีอะไรเราก็ต้องมีค่ะมีอะไรเราก็ต้องมีนะคะให้มีทุกอย่างในสวนเราค่ะให้มีทุกอย่างก็งามค่ะ งามนะคะผักโหระพาค่ะผักโหระพานะคะ ในไร่ในสวนเราค่ะในไร่ในสวนเรานะคะ โหระพานะคะปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะ ใบโหระพานะคะใบโหระพาค่ะ โหระพานะคะก็กำลังงาม ใบโหระพาค่ะใบโหระพานะคะ ใบโหระพาค่ะกำลังงามๆนะคะกำลังงามๆค่ะอยู่ในสวนค่ะกำลังงามนะคะ เดี๋ยวเป็นนี้ก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้องถึงเวลาค่ะ ผักเสี้ยนก็ดอกเต็มเลยวันนั้นยายปณีเก็บนะคะก็ลืมค่ะลืมนะคะปล่อยจนแห้งนึกได้ค่ะผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนก็ทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มแก่แล้วนะคะเป็นดอกเต็มงามนะคะ ยายปณีก็หามาปลูกทุกอย่างค่ะทุกอย่างนะคะเราจะได้มีกินมีใช้ไม่ต้องหาซื้อเขานะคะ ผักในสวนเราเองค่ะก็งามนะคะเป็นผัก กำลังงามเลยนะคะกำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะโหระพาค่ะ ผักในสวนเราเองนะคะมีผักโหระพาค่ะมีผักโหระพานะคะ ผักโหระพาค่ะ ในสวนนะคะในสวนในสวนเราค่ะผักโหระพาค่ะวันนี้ผักโหระพานะคะโหระพาค่ะโหระพานะคะปลูกเอาไว้กำลังงามเลยค่ะกำลังงามไม่แกงนะคะก็เก็บไปใส่ได้ค่ะเก็บไปใส่ได้นะคะ กินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะในสวนเราเนาะ ให้มีทุกๆอย่าง ผักในสวนเราเองค่ะก็งามนะคะ ผักในสวนเราเองค่ะก็งามนะคะน่าดูชมค่ะน่าดูชมนะคะ ในสวนเราเองค่ะในสวนเราเองนะคะ งามงามค่ะ มีผักโหระพาค่ะมีผักโหระพานะคะ ผักโหระพาค่ะ ในสวนนะคะในสวนนะคะโหระพาค่ะเป็นผักของเราเองปลอดสารพิษนะคะไม่ต้องกลัวว่ามีสารพิษเราไม่ลด พวกได้ไม่ต้องวิ่งหาซื้อหาขอเขานะคะเขามีอะไรเราก็ต้องมีค่ะมีอะไรเราก็ต้องมีนะคะให้มีทุกอย่างในสวนเราค่ะให้มีทุกอย่างยาพวกอะไรเราไม่ลดนะคะปลอดสารพิษค่ะปลอดสารพิษนะคะ กินแล้วไม่มีอันตรายค่ะปลอดสารพิษนะคะก็ทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนเป็นผัก กำลังงามเลยนะคะกำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะโหระพาค่ะ ผักในสวนเราเองนะคะงามค่ะกำลังงามนะคะ ยายปณีก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้องทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนโหระพานะคะปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะใบโหระพาค่ะ โหระพานะคะก็กำลังงามไม่แกงนะคะก็เก็บไปใส่ได้ค่ะเก็บไปใส่ได้นะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะไม่แกงนะคะก็เก็บไปใส่ได้ค่ะเก็บไปใส่ได้นะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะโหระพานะคะปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะใบโหระพาค่ะ โหระพานะคะก็กำลังงามทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนเราเองนะคะอยู่ในสวนเราเองค่ะ งามค่ะกำลังงามนะคะ ยายปณีก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้มมีผักโหระพาค่ะมีผักโหระพานะคะ ผักโหระพาค่ะ ในสวนนะคะในสวนนะคะโหระพาค่ะเป็นผักของเราเองปลอดสารพิษนะคะไม่ต้องกลัวว่ามีสารพิษเราไม่ลด พวกถึงเวลาค่ะ ผักเสี้ยนก็ดอกเต็มเลยวันนั้นยายปณีเก็บนะคะก็ลืมค่ะลืมนะคะปล่อยจนแห้งนึกได้ค่ะผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนก็ถึงเวลาค่ะ ผักเสี้ยนก็ดอกเต็มเลยวันนั้นยายปณีเก็บนะคะก็ลืมค่ะลืมนะคะปล่อยจนแห้งนึกได้ค่ะผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนก็เป็นผัก กำลังงามเลยนะคะกำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะโหระพาค่ะ ผักในสวนเราเองนะคะสวนเราเองนะคะอยู่ในสวนเราเองค่ะ ถึงเวลาค่ะ ผักเสี้ยนก็ดอกเต็มเลยวันนั้นยายปณีเก็บนะคะก็ลืมค่ะลืมนะคะปล่อยจนแห้งนึกได้ค่ะผักเสี้ยนนะคะผักเสี้ยนก็งามค่ะ งามนะคะผักโหระพาค่ะผักโหระพานะคะ ในไร่ในสวนเราค่ะในไร่ในสวนเรานะคะ ก็ทำส้มได้นะคะดองส้มได้ค่ะ วันนี้เดี๋ยวยายปณีจะมาเก็บไปขยำส้มนะคะคั้นส้มอร่อยค่ะอร่อย ผักเสี้ยนเราเองนะคะอยู่ในสวนเราเองค่ะ ได้ไม่ต้องวิ่งหาซื้อหาขอเขานะคะเขามีอะไรเราก็ต้องมีค่ะมีอะไรเราก็ต้องมีนะคะให้มีทุกอย่างในสวนเราค่ะให้มีทุกอย่างเป็นผัก กำลังงามเลยนะคะกำลังงามเลยค่ะใบโหระพานะคะโหระพาค่ะ ผักในสวนเราเองนะคะในสวนเราค่ะผักโหระพาค่ะวันนี้ผักโหระพานะคะโหระพาค่ะโหระพานะคะปลูกเอาไว้กำลังงามเลยค่ะกำลังงามงามค่ะ งามนะคะผักโหระพาค่ะผักโหระพานะคะ ในไร่ในสวนเราค่ะในไร่ในสวนเรานะคะ โหระพานะคะปลูกไว้กำลังงามเลยค่ะ ใบโหระพานะคะใบโหระพาค่ะ โหระพานะคะก็กำลังงามค่ะ ก็มีเอาไว้นะคะมีเอาไว้ค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะเวลาเราต้มเราแกงค่ะจะไม่แกงนะคะก็เก็บไปใส่ได้ค่ะเก็บไปใส่ได้นะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะเลยค่ะเป็นดอกเต็มเลยนะคะกินได้ค่ะกินได้นะคะ ผักในสวนเราเองค่ะก็งามนะคะมีผักโหระพาค่ะมีผักโหระพานะคะ ผักโหระพาค่ะ ในสวนนะคะในสวน น่าดูชมค่ะน่าดูชมนะคะ ในสวนเราเองค่ะในสวนเราเองนะคะ งามงามค่ะงามค่ะกำลังงามนะคะ เดี๋ยวเป็นนี้ก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้มในสวนเราค่ะผักโหระพาค่ะวันนี้ผักโหระพานะคะโหระพาค่ะโหระพานะคะปลูกเอาไว้กำลังงามเลยค่ะกำลังงาม ใบโหระพาค่ะใบโหระพานะคะ ใบโหระพาค่ะกำลังงามๆนะคะกำลังงามๆค่ะอยู่ในสวนค่ะกำลังงามนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกเอาไว้นะคะ เวลาอยากรับประทานค่ะมีอะไรต้มงามค่ะ งามนะคะผักโหระพาค่ะผักโหระพานะคะ ในไร่ในสวนเราค่ะในไร่ในสวนเรานะคะ นะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มแก่แล้วนะคะเป็นดอกเต็มเลยค่ะเป็นดอกเต็มเลยนะคะกินได้ค่ะกินได้นะคะนะคะ เริ่มแก่แล้วค่ะเริ่มแก่แล้วนะคะเป็นดอกเต็มมีผักโหระพาค่ะมีผักโหระพานะคะ ผักโหระพาค่ะ ในสวนนะคะในสวนค่ะ ก็มีเอาไว้นะคะมีเอาไว้ค่ะ ปลูกเอาไว้นะคะเวลาเราต้มเราแกงค่ะจะนะคะโหระพาค่ะเป็นผักของเราเองปลอดสารพิษนะคะไม่ต้องกลัวว่ามีสารพิษเราไม่ลด พวกงามค่ะ งามนะคะผักโหระพาค่ะผักโหระพานะคะ